เรื่องย่อซีรีส์จีน เหนือสมรภูมิ
Legend of the Female General.
รับชมได้ทาง WeTV และ iQIYI เมื่อเธอต้องสวมตัวตนเป็นชายออกรบ เพื่อทวงทุกสิ่งที่เป็นของตัวเองคืน เหอเยี่ยน คุณหนูใหญ่แห่งตระกูลเหอ ถูกครอบครัวบังคับให้สวมหน้ากากตลอดเวลาตั้งแต่เล็กจนโต เพื่อปลอมตัวเป็นคุณชายใหญ่เหอหรูเฟย ลูกชายคนโตของตระกูล ด้วยเหตุผลเพื่อปกป้องตำแหน่งของตระกูลเหอในกองทัพ โดยเป็นที่รับรู้กันว่าคุณหนูใหญ่เหอเยี่ยนป่วยและรักษาตัวอยู่ที่วัดอี้หัวสมัยวัยเยาว์ เหอเยี่ยนได้พบกับเซียวเจีย คุณชายรองสกุลเซียว ผู้เปี่ยมพรสวรรค์ด้านการสู้รบเป็นครั้งแรกที่หอเสียนชาง สถานศึกษาสำหรับคุณชายตระกูลไฮโซแห่งต้าเว่ย หลังจากเรียนจบก็มุ่งหน้าสู่สนามรบ ร่วมต่อสู้กับกองทัพอย่างไม่กลัวความตาย จนชื่อเสียงเลื่องระบือนามในฐานะแม่ทัพเฟยหง ผู้เก่งกาจเกรียงไกรในทุกสมรภูมิแต่แล้วในสมรภูมิรบศึกหมิงสุย การสู้รบระหว่างกองทัพต้าเว่ยกับกองทหารม้าอูทัว ทัพหนุนของเหอหรูเฟยมาช่วยทัพของแม่ทัพใหญ่เซียวล่าช้า แม้ว่าเหอหรูเฟยจะสังหารแม่ทัพฝ่ายศัตรูจนตายและรบชนะ แต่ทำให้ต้าเว่ยต้องสูญเสียกองกำลังทหารไปเป็นจำนวนมากถึง 30,000 นาย ที่สำคัญ บิดาของแม่ทัพเซียวยังตายในสนามรบอีกด้วยเซียวเจียแค้นแทบกระอัก โทษว่าเป็นความผิดของเหอหรูเฟย จึงยึดกระบี่ชิงหลางที่บิดาหล่อและมอบให้คืนมาจากเหอหรูเฟย ทางด้านเหอเยี่ยน หลังเสร็จศึกหมิงสุยก็กลับบ้านตระกูลเหอทันที และเตรียมตัวเข้าวังเพื่อแก้ต่างให้แม่ทัพใหญ่เซียว ที่ถูกคาดโทษจากราชสำนักว่าทำให้กองทัพต้าเว่ยสูญเสียกำลังทหาร นอกจากนี้ฮ่องเต้ยังสั่งให้ยึดกองทัพสกุลเซียวคืนทั้งหมดหนำซ้ำ เหอหรูเฟยได้สวมรอยเข้าวังปรากฏตัวขึ้นในท้องพระโรง ตอกย้ำความผิดของแม่ทัพใหญ่เซียว ขณะที่เหอเยี่ยนได้ถูกบิดาวางยาพิษจนทำให้ตาบอด และปล่อยข่าวว่าป่วยหนักต้องส่งไปรักษาตัวที่วัดอี้หัว ทุกย่างก้าวของเหอเยี่ยนในวัดล้วนตกอยู่ในสายตาขององครักษ์คนสนิทของเหอหรูเฟยที่มาคอยเฝ้าจับตามองรอเวลาสังหารนางทิ้ง แต่แผนการฆ่าน้องสาวครั้งแรกล้มเหลว เพราะเซียวเจียซึ่งมาทำบุญที่วัดอี้หัวช่วยไว้ทันเหอหรูเฟยจึงวางแผนฆ่าเหอเยี่ยนอีกครั้ง โดยคราวนี้ทำทีเป็นปล่อยตัวน้องสาวออกจากวัด แล้วให้องครักษ์ไปดักลอบสังหารระหว่างทาง ทิ้งร่างซึ่งถูกคมดาบแทงทะลุอกตกหน้าผาสูงชันลงไปในแม่น้ำเบื้องล่าง เหอเยี่ยนรอดชีวิตมาได้ราวปาฏิหาริย์ แถมตายังได้รับการรักษาจนกลับมามองเห็นเป็นปกติอีกครั้ง ด้วยความช่วยเหลือจากหลิวปู่ว่าง ผู้เป็นอาจารย์ของนางหลังรอดตายจากการลอบสังหาร เหอเยี่ยนจึงไม่ยอมสวมหน้ากากอีก แต่ยังปลอมตัวตนเป็นชาย ใช้ตัวตนตามระเบียนครัวเรือนที่อาจารย์หลิวทำให้ ในนามว่าเหอเยี่ยน ซึ่งแซ่เหอเขียนคนละอักษรกับตระกูลเหอ และเดินทางมาสมัครคัดเลือกกำลังพล เข้าร่วมกองทัพใหม่ของเซียวเจียที่เขตทหารเย่โจว ด้วยความมุ่งมั่นที่จะทวงคืนทุกสิ่งที่เป็นของเธอคืนทว่าการได้พบกับเซียวเจียครั้งนี้ เธอกลับถูกเขาสงสัยว่าอาจจะเป็นไส้ศึกที่ถูกส่งมาสืบความลับในค่ายทหาร เพราะความเก่งกาจเกินเบอร์ของเธอ หลังจากชนะประลองและการทดสอบเซียวเจียได้รู้ความลับว่าคนที่เดินทางไกลเพื่อมาสมัครเป็นกำลังพลของทัพเว่ยโจวคนนี้แท้จริงเป็นผู้หญิง เหอเยี่ยนได้พิสูจน์ความสามารถในฐานะนักรบทั้งความองอาจกล้าหาญและฝีมือการต่อสู้เหนือบุรุษที่สำคัญเธอยอมเสี่ยงชีวิตช่วยเพื่อนทหารใหม่จนข้อหาไส้ศึกตกไประหว่างนั้นเหอเยี่ยนได้ผูกมิตรกับฉูจาวคุณชายผู้อ่อนโยนจิตใจดีโดยไม่รู้ว่าเขาได้รับมอบหมายให้มาสืบดูความเคลื่อนไหวของกองทัพใหม่เซียวเจียและหาทางปล่อยข่าวเพื่อทำลายชื่อเสียงของเซียวเจียอีกด้วยดาราคู่แห่งต้าเว่ยเซียวเจียและเหอเยี่ยนถือกระบี่ร่วมใจพิทักษ์รักษาแผ่นดินปกป้องราษฎรอย่างไม่เกรงกลัวอันตรายใดๆภารกิจทวงคืนความยุติธรรมให้บิดาของเซียวเจียจะสำเร็จหรือไม่ใครกันคือมือมืดที่บงการอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ภารกิจของเหอเยี่ยนที่จะทวงทุกอย่างที่เป็นของเธอคืนจะสำเร็จลุล่วงอย่างไรความรู้สึกผูกพันที่ก่อตัวขึ้นในใจระหว่างสองนักรบที่นับวันยิ่งงอกงามแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆจะลงเอยแบบสุขสมหรือคนดูตาดำๆต้องตับพังต้องติดตามชม